จะซื้อ Adapter สักหนึ่งตัวควรรู้เรื่องนี้ครับ คลิปนี้ผมจะมาบอกวิธีการเช็ค Adapter เบื้องต้นนะครับว่าที่เราซื้อมาเนี่ยมันจะตรงตามสเปคที่เขาเขียนแจ้งไว้หรือเปล่านะครับ วิธีการทดสอบอาจจะต้องมีเครื่องช่วยเช็คนะครับว่า Adapter ตัวนี้จ่ายไฟเท่าไหร่จ่ายไฟจริงตามสเปคหรือเปล่าในที่นี้ผมจะใช้เครื่องนี้นะครับเป็นตัวเช็คกระแสนะครับว่าตามสเปคแล้วเขาจ่ายไฟได้ตามสเปคหรือเปล่านะครับคลิปนี้ผมจะมาทดสอบ Adapter ให้ดู 2 รุ่น จะเป็นรุ่นนี้ครับ UGREEN 65 วัตต์และตัวน้องเล็กของ UGREEN ครับ 20 วัตต์เดี๋ยวไปทดสอบเบื้องต้นกันเลยครับผมจะทดสอบจาก UGREEN ตัวเล็กตัวนี้ก่อนเสียบเข้าไปเลย ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่สายที่เราใช้ test ด้วยนะครับว่าสายรองรับกระแสได้เยอะหรือเปล่าตัวนี้รองรับได้ 240 วัตต์เลยครับเสียบเข้าไปเสียบเข้าตัว test ครับ ดูว่ากระแสเท่าไหร่ อันนี้เกินสเปคนะครับ 24 วัตต์เลยทุกคนรองรับ fast charge นะครับ 9 โวลต์ 12 โวลต์ 24 วัตต์ครับ เต็มๆครับ UGREEN 65 วัตต์ตัวนี้ครับเป็น Adapter fast charge แกนเทคโนโลยีครับมี 3 พอร์ต PD 2 พอร์ต USB A 1 พอร์ตตัว PD ช่องแรกเนี่ยเขาจะชาร์จเร็วสุดเลยนะครับเดี๋ยวดูว่ากี่วัตต์เสียบช่องแรกก่อนนะครับผมเสียบตัว test เลย เท่าไหร่ 65 วัตต์ครับเห็นไหม เขียวทั้งกระดานเลยเห็นไหม ถ้าของดีจะเป็นแบบนี้ครับเดี๋ยวจะเสียบช่องอีกช่องหนึ่ง PD อีกช่องหนึ่งนะครับช่องนี้ ช่อง 2 PD ช่อง 2 ของเขา 30.25 วัตต์ก็คือยังแรงอยู่ดีครับ แรงเต็ม speed เลยนะครับ 30.25 วัตต์ แล้วมันจะชาร์จมือถือได้ตามสเปคที่เขาบอกไว้ไหมนะครับ 65 วัตต์ 30 วัตต์ผมก็มีตัวทดสอบอีกนะครับจะเป็นตัวนี้ครับเพื่อให้เรารู้ว่ามือถือชาร์จไฟเข้ากี่วัตต์ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับว่ามือถือรองรับชาร์จเร็วกี่วัตต์ครับนี่ ขึ้นชาร์จด่วนพิเศษด้วยนะครับแล้วก็ speed นะครับในการชาร์จอยู่ที่ 20 21 22 23 แล้วนะคน 24 วัตต์เลย น่าจะ max แล้วครับเนี่ยหัวชาร์จดีๆมันจะเป็นแบบนี้ครับทีนี้เบื้องต้นนะครับก็รู้วิธีการที่จะเช็คหัวชาร์จแต่ถ้าเราไม่มีตัว test นะครับก็สอบถามไว้ได้นะครับว่ายี่ห้อไหนกระแสเป็นยังไงถ้าผมมีสินค้านะครับผมจะทดสอบให้หรือดูหาช่องทางรีวิวก็ได้นะครับแต่แนะนำให้ซื้อของยี่ห้อนะครับมันก็จะดีใครอยากรู้นะครับว่า Adapter ตัวไหนวัตต์เต็มหรือเปล่าตามสเปคที่เขาบอกหรือเปล่านะครับก็ลองพิมพ์มาได้นะครับถ้าผมมีสินค้าผมจะทดสอบให้ครับ